<laughs> แสงมัน สวัสดีนะคะ ทานกันเลยนะคะ ทานอาหารกันทานอาหารกันข้าวชามอาหารชาม มีน้ำผึ้งด้วย มีน้ำผึ้งหยดเดียวด้วย <laughs> ทานกันเลยนะคะข้าวสวยข้าวเหนียว ขอแค่ครึ่งชั่วโมงพอนะคะ ทานกายศาสตร์จะปากบวมนะคะ อาหารเช้า กลางวันเย็น อาหารกลางวันนะคะอาหารเช้าทานไปตอนเที่ยงไม่เอาลูกไม่ให้ลูกแล้ว ไม่ให้ลูกแล้วนะ ลูกต้องรู้นะคะว่าไหนของลูกไหนของแม่นี่ของแม่ อืม อืม คุณจ๊ะ ลองจิ้ม ลองจิ้ม อร่อยไหมครับลองจิ้มอ่ะอ่ะลูกอ่ะ พอเหรอคะอิ่มแล้วเหรอ ลูกอิ่มลูกก็ไม่กวนแม่ ลูกไม่อิ่มลูกก็กวน แม่ขอโทษนะที่แม่ดุลูก แม่ก็ดุเกินเนาะ แม่เสือใจร้าย ไม่มีใครมา